เอาคุณผู้ชมขามาอัปเดตชีวิตหนุ่มหล่อเขาเข้มเข้มกันบ้างดีกว่าโอ้ยลิ้นพันเลยนะคะพี่เวียร์
เออ เออ
ศุกลวัฒน์ค่ะผ่านจากปากรุ่นน้องคนสนิทคุณนัท
เน่
อติรุจคือพี่เวียกับหนุ่มนัทเนี่ยก่อนหน้านี้ถ้าเราจำกันได้นะตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋จนคิดจะว่าตอนนั้นพี่เวียเขาจะโสดไปยาวๆอยู่กับหนุ่มนัทกันอยู่กันไปแบบนี้หรือยังไงนะฮะ
เออ สีมากนะเออ นั่นน่ะสิ เออ
เขาเป็นแบบ buddy คู่ซี้คุณผู้ชมแต่หลังๆมาหลายคนเริ่มแบบเอ๊ะซูมรูปซูมคลิปทำไมไม่เจอหนุ่มนัทใน IG พี่เวียเลยอะไปบ้านพี่เวียก็ไม่ไป YouTube ก็ไม่ได้ทำด้วยกันแล้วหรอ งานนี้หนุ่มนัทขอแจงเองเลยว่าที่ห่างกันเนี่ยเพราะว่าให้อายเวียนะคะไปดูแลลูกสาวแล้วก็ภรรยานะคะประกอบกับว่าตัวนัทเองตอนนี้ก็มีงานละครมีรายการ YouTube ของตัวเองด้วยไม่ได้มีปัญหาไม่ได้ทะเลาะอะไรกันนะว่างก็ทักทายกันรักกันเหมือนเดิมค่ะแล้วใครจะไปรู้คุณผู้ชมว่าทั้งหนุ่มนัทและพี่เวียเขานี่นะเป็นสายบุญจ้า
อ๋อ อา เออ ค่ะ อ๋อเหรอ
ตื่นเช้ามาตักบาตรหนุ่มนัทเองก็เพิ่งมีโอกาสได้ไปทำบุญทอดกฐินที่วัดบ้านเกิดที่ชัยภูมิจ้านะคะ
นี่ เออ
สงสัยกลัวเราจะไม่เชื่อว่าเขาเป็นคนอีสานจริงๆตอนพี่แจ๊กกะลีนไปสัมภาษณ์หนุ่มนัทเขาก็ว่าวอีสานจ้อยจ้อยเลยจ้า
อืม
จังหวัดชัยภูมิครับ
วัด
บ้านโนนจำปา วัดโนนจำปา
วัดโนนจำปา
อำเภอเทพสถิต ไปเป็นประธานเพื่อน
อ๋อ เอาไปเป็นประธานแล้ว ต้องซอยกันเนาะซอยกัน
แม่นครับแม่นครับ
โอ้กับไอเวียล่ะคะเฮ็ดบุญนำกันบ่อยอยู่บ่ค่ะ
เฮ็ดบุญนำกันบ่อยบ่กะ
คันมีโอกาสก็ไป
ไปครับไป
อืมอืม
ตลอดเลยผู้ใหญ่นี่มักตื่นเช้านะ
ค่ะ ตื่นเช้า
มักตื่นเช้ามาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ดหยังซี้ครับ
งงเนาะ
คอนเทนต์ผมกะไปผู้เดียวครับ
ค่ะ
ตอนนี้คือกะแยกย้ายกัน
เออเออ
ทั้งเพิ่นกะไปฟังครอบครัวบัดนี้
ค่ะ
เฮาก็ต้องฉายเดี่ยวพี่เวียอาจจะไปเลี้ยงลูก
โอ้ค่ะ
ดูแลภรรยา
อ๋อ